มาต่อครับตะกี้เราตัดต่อไปเรียบร้อยแล้ว ขอเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน อันนี้เป็น Black and White ทีแรกว่าจะแกะทีเดียวแต่พื้นที่เราไม่พอนะฮะ เหมือนเดิม รุยกันรวดเดียวไปเลย ไม่รู้เรื่อง อันนี้กลับด้านนิดนึงคราวที่แล้วชิดซ้ายคราวนี้ลองชิดขวาดูบ้าง เจ้าโพคาบู กับฮิจูมารู ครับโปรโม โปรโม โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดติด ติด โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอา กระเทือนไปถึงนี่ กระเทือนไปถึงกล้องเบี้ยวเลย กล้องกระเทือนเลยเห็นไหม บ้าบอ ฟาดงวงฟาดงา เล็กน้อย ฟึบ ฟึบ อีกสองชุด หกแพ็ค สิบสองซองฮะลุ้นกันไปเลย อ้าว เฮ้ยทำไมแกะไม่ได้ อืม อะไรจะเหนียวอะไรขนาดนั้น อันนี้กาวเหนียวพิเศษแกะไม่ออกหรือว่าจะเป็น เป็น บี ดับเบิลยู อาร์ หรือเปล่า ให้เพ่งเล็งเอาไว้ เซตนี้ เพื่อจะได้เซครอม โอ้สะเทือน สะเทือนกล้องตลอด ปึ๊บ อืม เอาไงเรียง อ่ะเปิดเลย เปิดเลยเปิดเลยปึ๊บ ขวา ฮิจูมารู ดูดิ อันนี้จะต้อง ทิ้งไปเลยไม่ต้องลุ้น ปึ๊บ อุ๊ยเหมือนจะใบแปลก เอส อาร์ หรือเปล่าหรือ เอส เอ อาร์ หรือเปล่า เอส เอ อาร์ หรือเปล่า เอ๊ะหรือการ์ด อาร์ อาร์ วะ เอ้า เอส อาร์ เอส อาร์ ฟึบโอ้โหเวน บูลุนเจลโอ้โห ได้ทั้งทีได้หือ แต่ก็ยังดี เออ พอได้ เอส อาร์ ก็ได้ใบโอ้โห บูลุนเจลจะเป็นลม ไม่มีนะฮะไม่มีปาฏิหาริย์นะคู่ ไอแอน อ่ะ ไปสอง ได้ใบ ได้ เอส อาร์ เลย แต่ว่าโอ้โห ตัว ไอ เหมือนตูดอะ หน้ามันเหมือนตูดอะ ปลาหมึก เอ้ย ไม่ใช่ เป็น เป็นไอ อะไรวะ แมงกะพรุน เออ โห ติดอยู่ปลายปาก โอ้โห ขาวครับผม เอ็น เอ็น ขาวไง โอ้ มา อยากขาวพอ ขอที่เด็ดหน่อย ดำดำเลย ดำดำ ดำดำขาวขาว หืม ลาย ลาย โอ้ การ์ด อาร์ ลายขนาดนี้ อาร์ แน่ๆ ลายขนาดนี้ อาร์ แน่นอนนะฮะ อาร์ แน่ๆ โวโทลอส ลายพลอยนี่ไม่ต้องลุ้น เป็นการลุ้นการ์ด อาร์ แบบใหม่ ลุ้นลายพลอย อือหือ ขาวที่ครัช อาโกโบ เข้าบุตร อืม สีเหลือง ทูนส์ สครับเปอร์ ห่อลงมา โอ้โห ขอที่เด็ดหน่อยฮะ S A R U R S A R จงมา ไม่มา ขาวล้วนไปเลย ลุ้นมากนะ ขาวล้วนไปเลย ปะโท ต่อต่อ โดน โดนขาวไปหนึ่งซองแล้วนะ ชุดนี้ รู้สึกจะขาวเยอะนะ แบ็คแอนด์ไวท์เนี่ย โอ้ การ์ด อาร์ มาอีกใบ อ่า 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 อาบาโกลา อาบาโกลา โอ้โห ตอนนี้ เอส อาร์ ใบแรกแล้วก็เซตที่เหลือก็ง่อยเปรี้ยเสียขากันไปเลย ขาวล้วน โอ้โห เจ็บ อันนี้มีเจ็บ ขาวล้วนโดนไปหนึ่ง อืม เปิดหัวสวยๆหน่อยสิ โอ้โห ขาว <laughs> เปิดซะสวยเลยคือขาว เวทลูกโป่ง ไป บี ดับเบิลยู อาร์ บี ดับเบิลยู อาร์ บี ดับเบิลยู อาร์ เอส เอ อาร์ น่าจะการ์ด อาร์ อาร์ ประมาณนั้น เนี่ย อาร์ อาร์ จาโด จาโรดา มันไม่ต้องลุ้นเนี่ย ถ้ามันเป็นแบบวิบวับเรียบๆเนี่ย มันจะ เป็น อาร์ อาร์ แล้ว เฮ้ย ได้ลุ้นทุกดอก วิบวับ แต่นี้ก็น่าจะ อาร์ อาร์ แหละ อันเนี้ยดาวพลอยเลยโดริวซื้อ โอ้ no หมดแล้วนะตอนนี้เหลืออีกสามกล่อง เดี๋ยวผมก็เก็บไปกล่องนะ แต่ใน บี ทู เอส ไม่มีขายแล้วนะ แต่ในอินด้วยนะ อาจจะยังมีอยู่ เฮ้ย โอ้ ได้ อาร์ อีกใบ ปัทโท คุมาซูน โป่งสามใบ ฟึบ ได้คิเดนคี ได้คู่นะฮะ ก็ถือว่าตู้กับไออันขาวล้วนไปแล้วกัน เฮ้ย อ่ะ มา สรุปได้ เอส อาร์ บูลุนเจล ขอบใจมาก แต่ก็ถือว่าถ้าซื้อแค่หก แล้วแล้วออก เอส อาร์ ก็ถือว่าคุ้ม หรือเปล่า เออ แล้วแต่คนนะครับ เพราะว่าใบไม่น่ามีราคา สองร้อยยังขายไม่น่าจะออก <laughs> เอ้ย ปวดหัว ช่วงนี้ ต้องเสริมดวงหนักๆแหละเรา ได้ อาร์ มาสาม อ่ะ โอเค ตามนี้นะครับ